สายฟรีวันที่ ยี่สิบ ต้องทำอะไรบ้าง ดูได้จากคลิปนี้เลยครับ วันนี้เรามาอัดคลิปกันที่กรุงเทพมหานครครับ แล้วก็ขอต้อนรับครับเฮลไฟเฟรมหรือว่าเฟรย่าเปลวไฟ อาตัว support ที่เข้ามาใหม่นะครับ support ที่เข้ามาใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเออพี่ไม่เอานะ เพราะว่าเราเล่นเป็นสายฟรีครับ สายฟรีเนี่ยก็ต้องก้มหน้ารับกรรมถ้าเกิดว่าเขามีของทรัพยากรต่างๆ จากใน support มาแล้วก็เอามาหวดเรานะ เพราะว่าแจกของเยอะมากนะถ้าใครเล่นเป็นสายเติมเนี่ยพี่ก็แนะนำว่า support ยังไงก็ต้องซื้อนะครับ แล้วก็ซื้อให้คุ้มเนี่ยซื้อกับขั้นเทพจะราคาถูกมากๆเลย ลองยกตัวอย่างครับแพ็คจากขั้นเทพ ถ้าเราจะซื้อของมูลค่า สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะพี่ดูราคา support กันอ่ะสามร้อยสี่สิบเก้า บาท ให้เราหารด้วย เท่าไหร่วะ หารด้วย สามสิบ คูณด้วย สิบเก้า จะได้ราคาของขั้นเทพ จะได้ตก สองร้อย นิดๆเท่านั้นครับ ถูกมากๆเลย ถูกกว่าเรากดเองในเกมแล้วเงินเข้าทันทีนะ คิดจะเติมเงิน เติมขั้นเทพรู้เรื่อง
กดไลค์ กดติดตามเดี๋ยวนี้
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพ จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือ คิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ และสำหรับเฟรย่าไฟเฟรมเนี่ยนะครับ ก็มันเป็นตัวที่มันจะลด damage จากคนที่ใช้ เอช พี ในการโจมตีเอามาใส่ในทีมก็ไม่เสียหายในสิ่งสำคัญถ้าเกิดใครไม่อยากได้ตัวเนี่ยเอาของข้างล่างก็พอมันก็เยอะอยู่แล้วถ้าเกิดใครอยากได้ตัวเนี่ยเติมแปดร้อยจะได้ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลยเก็บแต่วันแรกยันวันสุดท้ายนะครับยันวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่หกเดือนพฤศจิกายนมันถึงจะไปนู่นนะฮะได้ตัวแน่นอนถ้าเกิดเติมแปดร้อยถ้าขั้นเทพหกร้อยนิดๆเท่านั้นเรามาอัปเดตตารางพลังก่อนบอกเลยว่าพี่ดองอยู่นะตอนนี้ยังไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับอันดับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดของซาวาพลังลบอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเก้า ไม่ได้อัพอะไรมาสองวันแล้วเพราะเมื่อวานในเดินทางมากรุงเทพวันนี้เราก็อัดคลิปช่วงเช้ายังไม่ได้ดันอะไรเลยอ่ากิวเรามีคนเข้าคนออกทุกวันนะครับใครอยากจะจอยเนี่ยก็ต้องดูให้ดีว่ามาส่องนะว่าถ้ากิวคนเอ่อไม่เต็มเนี่ยสามารถขอมาได้นะขอพลังแบบ top ร้อยได้ไหม top ร้อยของเซิร์ฟเวอร์ครับหรือว่าใครอยากเข้าเนี่ยขึ้นมา top ร้อยหน่อยก็ได้นะครับอ่ะก็มาเล่นด้วยกันครับดูอันดับสามของซาบากิลกลุ่มฟูบุกี้วันนี้เนี่ยพี่น่าจะไม่อัพแฮะเลเวลอ่ะดูจากที่ทรัพยากรที่เรามีอยู่พี่น่าจะหกสิบสามไปปลายพรุ่งนี้วันวันเสาร์ก็จะหกสิบสี่วันอาทิตย์จะได้หกสิบห้านะครับก็พอหกสิบห้าแล้วเนี่ยมันจะมีกิจกรรมการ์ด buff เข้ามาใช่ไหมมีฝันร้ายใหม่แล้วก็ การ์ดการ์ดนี่ฮะการ์ด buff จะเข้ามาตอนเลเวลหกสิบห้าก็รออัพกันเลยก็ตอนนี้จะเห็นว่าพลังพี่อาจจะตามคนอื่นไม่ทันเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาไปเลเวลหกสิบเก้า หกสิบแปด หกสิบเจ็ดกันหมดแล้วนะครับสายที่อยู่ใน top top เนี่ยแต่เราก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เติมพระคัมภีร์ไงเราเป็นสายฟรีแบบเพียวๆเลยเติมศูนย์ไม่เติมแม้แต่บาทเดียวนะครับให้ย้ำให้ดูกันอีกรอบเนี่ยฮะโบนัสการเติมเงินมันมีซะที่ไหนน้องชายบอกแล้วว่าเรา challenge ตัวเองครับในการเล่นสายฟรีแต่ถ้าคือใครไม่ซีเรียสอะไรเติมขั้นเทพก็ถูกอีกเช่นเดียวกันแพ็คสามสิบเก้าเนี่ยเติมประมาณยี่สิบหน่อยๆยี่สิบปลายๆวันนี้เราหมุนกงล้อเอาเพชรรัวๆเจ็ดครั้งอีกเช่นเคยก็เหมือนได้เพชรวันละสามร้อยห้าสิบนะครับแต่สิ่งเราต้องแลกก็คือไอ้ที่กดแชร์ไปในเฟซเพื่อเอาเพชรห้าสิบเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับเกมเอาออกไปแล้วทำให้สายฟรีสูญเสียเพชรไปเดือนละพันห้าร้อยอะไรก็ว่าได้ก็หนักพอสมควรนะแล้วก็ซื้อช็อกโกแลตวันนี้กดถึงห้าสิบสองครั้งเพราะว่าเลเวลไม่ได้เร่งอะไรละนะฮะไปอีกทีก็ตอนใกล้ๆจะเลเวลแปดสิบนู่นน่ะนะครับเอาของทองเนาะแล้วก็กระป๋องม่วงวันนี้กดสองครั้งกดน้อยมากๆเพราะว่าเรามีเป้าหมายในการดองเพชรตอนนี้อันดับแรกในวันนี้ที่เราจะมาทำกันพี่ก็คือพี่จะมาเปิดการ์ด พี่จะมาเปิดการ์ดอ่าไอ้นี่มาด้วยนะ ไอ้นี่กิจกรรมของสายเติมนะครับอันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยอุ้ยได้สี่อันแล้วเหรอ เมื่อก่อนมันให้แค่สามในการทับดาวอ่ะมันมายั่วยวนเรานะถ้าใครเล่นเป็นสายเติมจะบอกว่าอันนี้คุ้มมากๆนะฮะประมาณนี้อ่ะเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทถ้าขั้นเทพประมาณอ่าเก้าสิบกว่าบาทนะครับได้การ์ดทับดาวสี่ใบแต่พี่สายฟรีพี่กดไม่ได้นะฮะอ่ะวันนี้เราจะเอาเพชรเนี่ยทั้งหมดที่มีนะมาลุ้นกับกิจกรรมโชคดีเปิดการ์ดลุ้นรับรางวัล Supply Motherfucker ครับนะครับของจักรพรรดิเด็กนะว่าเราจะได้ของอะไรของที่เราเล็งไว้ในนี้นะก็มีอันนี้ กล่องสุ่มกลยุทธ์สีม่วงแล้วก็มีอันนี้ครับ การ์ดการ์ดแผ่นแผ่นทักษะนะครับที่เป็นแบบเลือกแบบไม่ใช่แบบสุ่มสองอันเลยเป็นรางวัล rare นะฮะก็เดี๋ยวจะใช้เพชรที่เราดองไว้ตลอดทั้งชีวิตที่เล่นสายฟรีมามากับกิจกรรมนี้นอกจากนั้นอ่ะเราจะเราใช้เพชรกับเมื่อกี้แล้วเราต้องดองเพชรอีกเพื่อที่จะซื้อหินฮีโร่ของสัปดาห์ที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรก่อนมันจะไปมีเวลาอีกสิบเอ็ดวัน นะครับมีเวลาสิบเอ็ดวันแล้วก็พี่มีความคิด ว่าพี่จะเปิดอันนี้ครับน้องชายเน็ตไปอีกแล้ว เปิดวงล้อปลุกตื่นนี่ครับนะฮะ สายฟรีสามารถเปิดวงล้อปลุกตื่นได้ประมาณสิบสองตั๋วนะเราสามารถใช้เพชรซื้อตั๋วได้ซึ่งเป้าหมายพี่คือซอมบี้แมนร่างแรก <laughs> อยากได้มาเป็นตัวคอในทีมเพราะตอนนี้แพ้หลายคนเพราะว่า turn ที่สองเนี่ยไม่มีลูกไฟนะครับเลยอยากได้ได้ซอมบี้แมนมานะอาจจะสุ่มอันนี้แล้วก็หวังรางวัลยิบย่อยต่างๆแต่ถ้า peak ๆเลยนะอันเนี้ยถ้าได้มาเนี่ยพี่อาจจะพิจารณาสุ่มกาโร่ UR ในต้นเดือนก็ได้นะเพราะว่าเราจะมีหินมีภาษีดีกว่าคนอื่นนะครับเดี๋ยวจะดองเพชรแล้วก็เปิดอันนี้ด้วยนะครับซึ่ง ตั๋วสำหรับสายฟรีที่มันมีให้เนี่ยวงล้อเนี่ย เขาให้สิบสองอันใช้เพชร สามพัน น่าลุ้น ต่อให้ไม่เกลือต่อให้เกลือก็ได้ต่อให้เกลือไม่ได้รางวัลใหญ่ไม่ได้รางวัลข้างนอกนี้เลยอ่ะสามอันเนี้ยนะครับอย่างน้อยได้รางวัลข้างในพี่ว่ามันก็ยังคุ้มในการอัพดาวได้อะไรแบบเนี้ยนะฮะยังยังยังคุ้มอยู่ที่จะเสี่ยงเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้พี่เลยใช้เพชรน้อยมากเห็นว่ากดกระป๋องม่วงแค่สองครั้งพอแล้วก็ช็อกโกแลตก็ห้าสิบสองครั้งนะครับแต่อุปสรรคมันก็มีอยู่นะเช่นอะไรรู้ไหมวันนี้วันที่สิบสอง เดี๋ยววันที่สิบสี่ตั๋วดำรอบ return รอบของราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้ UR มันจะมา ตั๋วดำมันมาปั๊บเราก็ต้องเอาตั๋วดำก่อนเพราะงั้นเนี่ยเสี่ยงว่าพี่จะเก็บทันไหมทั้งในของเอ่อทั้งในของนี่ฮะ หินฮีโร่นะฮะแล้วก็วงล้อเนี่ยจะเก็บทันไหมเดี๋ยวรอดูกันอีกทีแล้วกันแต่จะเก็บเพชรให้ได้มากที่สุดครับกดน้อยๆจัดๆเลยโอเคมาแล้วก็ถึงเวลาครับเปิดการ์ดลุ้นโชคกันซึ่งถามว่ากิจกรรมมันมาสามวันแล้วพี่มันเหลืออีกหนึ่งวันมันจะไปทำไมพี่เพิ่งมาเปิดวันนี้พี่เคลียร์ quest ของมันทั้งหมดแล้วครับทำตั้งแต่วันแรกนะวันที่สิบเหรอนี่ฮะเคลียร์เรียบร้อยแล้วเราอ่านนะว่าเขาต้องการอะไรใน quest ไม่ยากนะครับเป็น quest ประจำวันพี่เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราได้เหรียญเหรียญไอ้โชคดีมาร้อยอันนะครับก็เท่ากับว่าเขามีแจกร้อยอันสำหรับสายฟรีแต่ถ้าเกิดไม่พอเรามีการกดเพิ่มแน่นอนเป้าหมายคืออันนี้แล้วก็ตั๋วอาวุธเฮ้ยตั๋วอาวุธถ้าได้ก่อนนี่ก็โอเคแจ่มไปแล้วแต่ตอนนี้อยากได้ตั๋วดำมากกว่านะครับอ่ะเปิดการ์ดลุ้นโชคกันบัม ออกมาแบบนี้ราชากิจิผู้นี้เลือกก่อนเลยอันที่สาม lucky number ของฉันออกมาเป็นกุญแจ โอ้โหก็ยังใช้ได้ใช้ได้แล้วเดี๋ยวมีการ์ดพวกการ์ดมาโอ้โหนี่จอขึ้นลวนจัดเลยนะเออแล้วมันจะบวกไปอีกเมื่อกี้เราใช้เหรียญสิบใช่ไหมอันนี้เราใช้ยี่สิบแล้วอันแรกไปเผื่อเป็นรางวัลที่หนึ่งแต่รางวัลไก่ไว้เนี่ยโอ้โหยังสวยสวยได้กลยุทธ์สีม่วงพี่ว่ามีเหมา รอบนี้ใช้สามสิบคนดู นี่มันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวปิดก่อน กดมาอีกรอบ เออ ให้มันเอฟเฟกต์มันหายการ์ดอัพดาวสามอันโอเคเฮ้ยของรางวัลมันคุ้มอยู่นะหมวดนี้คุ้มอยู่นะไม่พอแล้วครับเหรียญรอบต่อไปใช้ห้าสิบและเรามีอยู่สี่สิบโอ้โห มันต้องกดซื้อเพิ่มอ่ะ เอ่อ สิบอันใช้เพชรร้อยก็ยังคุ้มเปิดทีละอันครับเปิดทีละอันขอรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ออกไหมกาโอ้โหตัวอาวุธโอเคต้องการเจ็ดสิบ โอ้โหเดี๋ยวนะ เจ็ดร้อยเพชร เวนหรือเปล่า เดี๋ยว เจ็ดร้อยเพชร คนดู รางวัลใหญ่มาไหมโอ้ เฮ้ยพอไหมวะ คนดู ตัวโชคลุ้นเกลือเก้าร้อยเพชร คุ้มไหมเนี่ยที่พี่ที่พี่ดองมาทั้งชีวิต รางวัลใหญ่ออกเถอะโอ้ยตายแล้วรางวัลเล็กสุด พอไหมเนี่ย หนึ่งพันเพชร ต้องการรางวัลใหญ่อยู่ไหน โอ้ยรางวัลเล็กสุด เวรกรรมเวรจัดคนดู หนึ่งพันสามร้อย เฮ้ย รางวัลใหญ่อยู่ไหน ไม่มีรางวัลใหญ่เลยโอ้โห เดี๋ยวน้อง พี่จะไปหาเพชรจากไหน เออไอ้นี่กระจอก็เด้งเด้งเด้งจังเลยเนี่ย แปดร้อยเก้าสิบเพชร ใช้เท่าไหร่อันต่อไปอ่ะ ใช้เท่าไหร่วะ อันต่อไปถ้าจะเปิดอ่ะ ไม่พอเหรอ เปิดใช้เท่าไหร่อ่ะ เอ้ากูจะไปรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยเปิดใช้เท่าไหร่วะ แล้วรางวัลใหญ่ไม่ได้ได้แต่รางวัลรองอันนี้เอาอันนี้ เพชรที่ดอมาไม่พอ เดี๋ยวหัวจะปวด ได้ไหมเนี่ยไอดีพังนะ บิดนะเฮ้ย ใช้เท่าไหร่วะทำไมเปิดไม่ได้วะ เมื่อกี้เราก็ไม่ได้มองอ่ะ โอ้โหตายแล้วกู ตายอย่างเดียว บิดได้เนี่ยเพชรหายหมดเลยสี่พันน่ะเฮ้ย โอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้ กำลังอ่อนแรงหมดอารมณ์เล่นเกมนะครับทุกคนครับเกลือเละเทะเลยเดี๋ยวดองเพชร วันนี้ยังหาเพชรได้อีกประมาณเจ็ดร้อยเพชรพรุ่งนี้ก็ได้อีกนะครับ โอ้โห โหมึนตึบเลยวิงเวียนศีรษะเลยอ่ะพรุ่งนี้ค่อยค่อยเปิดกันอีกทีครับน่าจะแบบ หมดเพชรเกลี้ยงเลยอ่ะ วงล้อน่าจะอดเลยเกลือจัดกิจกรรมนี้อย่าไปอย่าไปเล่นนะครับสายฟรี แทบร้องไห้ตอนนี้ท้อว่ะบิดไปหกเจ็ดแปดดีกว่ามั้ง บิดแม่ง มาสนทนาท้ายคลิปนะครับคลิปเมื่อวานนี้ ห้าพันสองร้อย ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับคนดูกำลังเยอะเลยอะแต่อารมณ์ที่แบบไปเลยวันนี้ แค้นจัดอะตอนนี้ทุกคน พี่นี่แค้นกว่าอีก หมดลมเลยวะ เพิ่งรู้ว่าพี่อ่านข่าวด้วยเพิ่งเห็น TikTok พี่เอาจริงเหรอขอบคุณครับน้องชายฝากกดติดตามด้วยนะ ถ้าคุณเจมาเห็นคลิปนี้น่าจะแค้นน่าดูนะจับตัวอย่างนั้น สรุปให้ใครลังเลเอาตัวอะไรถ้าเล่นเอาคุ้มระยะยาวเซิร์ฟใหม่เอาเมลถ้าไม่ได้แล้วถ้าไม่ซีเรียสเมทัลแต่ตัว stun มีเกรวินแจกใช้แทนก็ได้ตัว UR กัน stun แบบเก่าทุกตัวหรือว่ากาโร่ไว้ปลดพลังกาโร่ UR หรือว่าตัวที่ชอบ คอเกลโรสเกลโร่ UR ใส่สายอะไรมั่งครับมันใส่สายต่อสู้ใช่ไหมแล้วก็ใส่สายเทคนิคใช่ไหมครับ แล้วก็มีสายสายมันสายพลังสองอันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สายเกวันที่หนึ่งต้องทำอะไรบ้าง ดวงคนที่มีเกรวินหมามากเลยพี่สามรอบไม่ติดไล่โจมตีเลยนะ ก็นึกว่าเสียงโทรศัพท์ พี่จะเสี่ยงดวงเอากาโร่ UR ไหมครับยาวยาวดูดวงพี่วันนี้สิน้องพี่ควรเสี่ยงปะ มันจะไม่ยาวยาวแล้วนั้นมันเครียดแล้วตอนเนี้ย หกเจ็ดหกเอาโซนิกกับเกียโรทันไหมครับนะทันอยู่ เซิร์ฟใหม่มาทุกวันไหนครับเลิกเล่นไปห้าสิบสองวันก่อนโอ้โหนับวันที่เลิกเล่นด้วยนะแต่ไม่นับวันเซิร์ฟใหม่วะน้องเซิร์ฟใหม่มันจะมาทุกสามวันที่มันเปิดอะตอนนี้มันนับยากอะไม่แน่ใจว่าอีกทีเปิดเมื่อไหร่นะ ใช้ราชาน่านฟ้าแทนเมลสไก่สิครับนะน่านฟ้ามันกัดกร่อนแต่ว่าราชากัดกร่อนไม่ค่อยแรงแล้วก็น่านฟ้าพี่ยังไม่มีด้วยเซิร์ฟเวอร์ใหม่มาวันไหนไม่รู้ แปดสิบเก้าทันกาโร่ไหมครับไม่ทันนะฮะ สุ่มได้ฟีนิกซ์เอาดีไหมครับขาดตัวอย่างเดียวหรือว่ารอตัวอื่นดีครับนะฟีนิกซ์ก็เอาก็ได้นะครับเออตอนนี้พี่ท้อใจจัด เบื่อ อยากบิดเลยอะว่าคนดูยังเยอะเนาะไม่บิดหรอกนะ สุ่มได้หินฟีนิกซ์นะเออก็ใช้ได้ฟีนิกซ์เล่นได้ยาวๆเหมือนกันราชาน่านฟ้าไงพี่สายพลัง เอส อาร์ มอบโบนัส damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบอืมแต่ตอนนี้พี่ยังไม่มีตัวพี่น่าจะเอาใส่นะขอบคุณมากเลยน้องทั้งสองคนข้างบนอีกคนที่แนะนำให้เอาราชาน่านฟ้า หกหกเก้ามีเมทัลไนท์มีปู่บอมควรเลือกการันตีตัวม่วงตัวไหนดีครับราชากับม้าเอาราชาคนอื่นเอาเมทัลเมลราชาทะเลผมเอาโกเคสึเพราะผมชอบแค่นั้นแหละแรงอยู่นะถ้าเกิดว่าปั้นอึดๆเนี่ยโอ้โหนกไม่โคตรแรง เมทัลไนท์โคตรเท่เท่แบบเท่ระเบิดถูกต้องพี่ก็ว่ามันเท่ดี ควรสุ่มหา supply rune ตอนไหนครับตอนนี้มันมีกิจกรรมที่มันให้ของรางวัลพิเศษมาเก็บให้ได้สี่ร้อยใบก่อน โชคดีโดนพี่ตบไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยหกเจ็ดห้ากาโร่จะมามีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใบขาดห้าสิบสองตอนเติมประมาณเท่าไหร่ครับไม่แน่ใจการเติมเลยอะถ้าเติมแนะนำให้แพ็กเจ็ดสิบเก้าบาทถ้าเติมขั้นเทพหกสิบบาทเท่านั้นลุ้นสิบสองใบต่อวันอ่ะอืมเอ่อฮุยลิมนะส่งปาร์ตี้มาเซิร์ฟหกเจ็ดห้าทันกาโร่ return ไหมครับทันเหมือนกันฮะ หกสี่หกเล่นอยู่ไหมครับเล่นอยู่น้องชายผมเดแมนยำคืออะไรอะครับผมไม่รู้เวลาแม่นยำก็คือเวลาเกิดสถานะต่างๆอย่างเช่นกับกล่อนเผาไหม้อะไรพวกนี้จะได้ติดง่ายขึ้น ป้ายทองของรูนที่มัน สองพันหกร้อย เพชรนี่ควรซื้อไหมครับไม่ต้องซื้อ รอวันที่ยี่สิบอยู่เมื่อไหร่จะมาผมไม่เคยเล่นเลยต้องตามพี่นะจัดมาดิแบบบ๊บๆนะคือหรือ คอเกียโร UR พี่กี้จะสุ่มไหมครับนะน่าจะสุ่ม สุ่มแน่นอนแต่ไม่แน่ใจว่าครบสองร้อยสี่สิบใบไหม ทำฟีนิกซ์ S S R บวกดีไหมครับก็แรงเหมือนกันนะฟีนิกซ์อะนะฮะเอามายืนยาวๆนะใช้ในระยะยาวระยะสั้นไม่ค่อยเก่ง พี่ไปคิดคำว่าไก่แจ้กับเซิร์งหน้ามาจากไหนครับผมชอบมากก็เซิร์งหน้าไงน้องเซิร์งแบบไล่ลำอะไล่ลำใส่หน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยเออหน้ายิ้วน้องส่วนไก่แจ้ก็คือไอดีน้องนี่ มีทั้งหินกาโร่เมลทันไนท์และเอากาโร่ UR แต่หินฮีโร่มันมันพอสำหรับตัวเดียวควรทำอะไรดีครับ ไม่ต้องคิดเลยครับกาโร่ ถ้าคุณมีกาโร่คุณไม่ต้องเอาเมทัลไนท์อะนึกออกปะ เออ ยืนเฉยๆอะยืนเฉยๆแม่งชนะแล้ว หาเพชรจากไหนให้ได้เยอะครับนะดองไปเรื่อยๆครับ แต่ตอนนี้เพชรพี่เหลือศูนย์โอเค พอใจน้องไหมเพชรพี่เหลือศูนย์ละจากกิจกรรมไอ้ลุ้นโชคอะไรพวกเนี้ย พี่กี้สุดโหดกีกี้รังแกเด็กกีกี้ติดเกม <laughs> อะไร คิง SSR กับโกดิบาร์ตัวไหนดีกว่าครับ ไก่แจ้คู่ เอากัดก่อนโกดิบาร์มาสักหน่อยยังมี damage นะ ยังดีกว่าลดลูกไฟตัวเองนะคอเกียโรเกียโรไม่มีใครเล่นด้วงกับอัศวินเลยครับ เพราะเอาตัว meta เก่าๆมาเล่นกันอะตอมิกยุง UR เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเอากระบองเหล็กไง มันโดนกระบองเหล็กมันก็เลยไม่มีใครเล่นด้วงนะ พี่กี้ครับ ถ้าผมเล่นเซิร์ฟหกเจ็ดเจ็ดผมจะทันเล่นกิจกรรมกาโร่จนจบไหมครับนะทันอยู่ เพราะว่ากิจกรรมมันมาวันที่แปดที่เซิร์ฟเวอร์เปิด ทำไมพี่ไม่เล่นหกสี่หกแล้วครับ ยังเล่นอยู่นะน้อง ตอนนี้ตอนนี้เริ่มท้อกับเซิร์ฟเวอร์นี้แล้ว แปดสิบใบทันกาโร่ไหมพี่ชายทันอยู่ ทันกาโร่ return นะบาคุโก UR มาแน่ เพราะมันมีให้แลกเซิร์ฟใหม่เหรออันนี้พี่ยังไม่ได้ส่องนะบาคุโก UR แต่คนที่ไม่มีบาคุโก SSR บวกโดนยับแน่นอนไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวหรอกไม่ต้องทำก็ได้ สุ่มด้วง UR มาแบกดีกว่าครับ ผมก็จะสุ่มนะ เมทัลมันกัดรอบตัวครับพี่วางตรงกลางอ๋อมันจะกัดสี่ทิศใช่ไหมมันจะป้องกันการกัดกร่อน พี่ครับถ้าจะเติมฮีโร่ support ในขั้นเทพต้องทำยังไงครับนะฮะก็ดูพี่ทำสอนไว้แล้ว search ใน YouTube ว่ากีกี้ขั้นเทพมีวิธีสอนอยู่นะ ตั๋วดำห้าสิบสี่ใบซื้อเพิ่มสามสิบห้าทันกาโร่ไหมครับไม่ทัน ตอนนี้ต้องมีร้อยกว่าแล้วถ้าอยากจะทัน พี่ความเร็วเมทัลไนท์กับราชาเทลึกพี่เท่าไหร่ครับไม่บอกมันเป็นสูตรการต่อสู้ ถ้าเติม support แพ็คสามร้อยบาทจะต้องเติมอีกกี่บาทครับจะเวลทันก่อนตู้ออกไม่แน่ใจแต่เวลาเติมพี่ไม่ได้เคยคิดตรงนั้นแต่ถ้าเวลาเราเติมขั้นเทพอะ แพ็คสิบแปดบาทใช่ไหมมันจะได้ตั๋วแบงค์เขียวหนึ่งแบงค์แล้วใช้แบงค์เขียวในการซื้อเลเวลเอา ลองคำนวณดูนะผมกลับมาแล้วครับพี่ชายตอนนี้มีดำร้อยหกใบทันกาโร่ไหมครับพี่ชายนะทันอยู่ บิดแล้วครับไม่ไหวจริงๆเลือกเปิดแมสกั้นชีวิตเปลี่ยนเลยครับผมผิดละโดนราชาอีกาสนายตบแน่นอนเลยพี่ก็จะบิดแล้วครับ ลุ้นโชคจากพรรคเด็กมันจั่วการ์ดให้พี่เด็กการ์ดใบอ่อนๆเพชรพี่ไม่เหลือแล้วน้อง เติมคัมภีร์ตอนเลเวลห้าสิบเก้ามันคุ้มไหมครับพี่ตามคนอื่นไม่ทันเลยมันก็ยังเติมดีกว่าไม่เติมอ่ะน้องแต่ถ้าเติมคัมภีร์พี่แนะนำว่าเติมวันแรกเพราะมันจะมี quest พิเศษทำให้เลเวลไปไวมากยิ่งขึ้นพี่กี้ถึงวันนี้แล้วผมยังไม่ได้หินปลุกตื่นเลยนะครับนะไปหกเจ็ดแปดไปเนาะ ถ้าจะเอากาโร่ตอน return มันการันตีกี่ใบครับนะกาโร่ return เหรอ อืมไม่แน่ใจว่ะไม่แน่ใจนะร้อยแปดสิบใบเหมือนเดิมผมชอบตอนหน้ากากหวานออก skill มากครับนะใจเกเรนี่หว่าเรา พี่ชายเอาโซนิก UR ใหม่หรือว่ากระบอง UR ดีครับพี่คิดว่าจะเอากาโร่ return พี่กี้ครับผมมีตั๋วดำอยู่หกสิบห้าใบจะทันกาโร่ UR ไหมครับเซิร์ฟเวอร์หกเจ็ดหนึ่งทันอยู่ทันอยู่นะฮะทันรอบ return นะแปดสิบหกตั๋วดำทันกาโร่รอบแรกไหมครับพี่กี้นะร้อยใบไม่ทัน แปดสิบหกใบทันไหมน้องชายนะแล้วบอกประกาศบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าพรุ่งนี้ไอ้กิจกรรมโซนิกไอ้ไอ้ลุ้นโชคไอ้ที่พี่เปิดวันเนี้ยในคลิปอะพี่เกลือพรุ่งนี้พี่ยังไม่ได้อีกนะ พี่บิดนะพี่บอกตรงนะหกเจ็ดแปดตลอดไปอืมเซ็งและหมดท้อกำลังใจเล่น